สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ISUZU นะครับ มาติดตั้งนะครับเป็นกล้องนะครับ บันทึกในรถและหลังรถนะครับ คุณลูกค้านะครับเลือกนะครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของ TT Auto Speed นะครับ เป็นกล้อง Pro HD 2K นะครับ เป็นความคมชัดระดับ 2K นะครับ ก็คุณลูกค้านะครับ เนื่องจากกล้องเดิมที่ติดมากับรถนะครับ ก็คือเสียนะครับ ก็ทางช่างนะครับได้ดำเนินการติดตั้ง ให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับ คุณลูกค้านะครับ ก็ติดไว้นะครับ ด้านในนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวกล้องหลังนะครับ ก็คือบันทึกภาพนะครับ รถที่ขับตามมานะครับ เนื่องด้วยตัวรถนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ผ่านจอ Android อยู่แล้วจึงนำกล้องตัวนี้นะครับ มาติดเพื่อบันทึกภาพรถที่วิ่งตามหลังมานะครับ ให้เราทราบเหตุการณ์ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวกล้องนะครับ 2K ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทรถนะครับ ตัวกล้องตอนนี้ผมดับเครื่องอยู่นะครับ ก็จะสตาร์ทรถนะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ความคมชัดนะครับของตัวกล้องนะครับ ก็ให้ความคมชัดสูงนะครับ คือ 2K นะครับ ตัวนี้สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยนะครับ สามารถเลือกไฟล์นะครับ ที่เราต้องการบันทึกลงมือถือนะครับ ผ่านแอปของตัวกล้องได้เลยนะครับ มีปุ่มเมนูต่างๆ กดอยู่ด้านข้างนะครับทำให้กดใช้งานได้สะดวกนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ รองรับ SD card นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวฟังก์ชันการใช้งานได้นะครับจะเอากล้องหน้าอย่างเดียว อันนี้เป็นกล้องหลังกับกล้องหน้านะครับ อันนี้จะเป็นอย่างละครึ่งนะครับ หน้าครึ่งหนึ่งหลังครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ จะสังเกตนะครับว่าความคมชัดสูงมากนะครับ แล้วกล้องตัวนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ กล้องบันทึกนะครับ รถยนต์นะครับ ที่มีการรับประกันให้ยาวนานถึง 18 เดือนนะครับ ก็แนะนำเป็นกล้องตัวนี้นะครับแบรนด์ TT Auto Speed นะครับ HD 2K ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาติดตั้งได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีประกันให้ 18 เดือนนะครับ ทางร้านเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่านะครับทางร้านไม่ได้เสียบนะครับ ตัว เลี้ยงไฟผ่านที่จุดบุหรี่เลยนะครับ ทางเราทำเป็น field tap นะครับทำให้ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับอยากติดกล้องนะครับ ความคมชัดสูงๆแบบนี้ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่เกะกะนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แวะมาหาเราได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สินค้ารับประกันให้ 18 เดือนนะครับ เมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็จะดับไปให้นะครับ ก็คือสามารถที่จะปิดนะครับเป็นออโต้ได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถใหม่นะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะทำงาน ให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับ ก็จะบันทึกให้เลยแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ